ก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หลังจากที่เดินทางมาใช้เวลา สิบ ชั่วโมง แล้วก็ จากเชียงใหม่มาถึงอุดรใช้เวลา สิบ ชั่วโมง แล้วก็จากอุดรเข้ามาสถานที่แห่งนี้ อีกชั่วโมงหนึ่งก็สรุปแล้วก็ สิบเอ็ด ชั่วโมงในการเดินทางนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ เป็นโอกาสดี และ ความศรัทธาด้วยที่จะมาสถานที่แห่งนี้นะครับ คือสถานที่อะไร ในจังหวัดอุดรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ครับ คำชะโนดนะครับ เป็นความใฝ่ฝันของผมที่จะแวะมาคำชะโนดนะครับ และแรงศรัทธาด้วย ผมได้ศึกษาแล้วก็ดูใน YouTube บ้าง Google บ้าง หลาย TikTok บ้างที่เขาถ่ายลงไว้ผมก็ มีความใฝ่ฝันว่าจะเข้ามา ก็ นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะครับ อันนี้คือทางประตูเข้า ครับจุดทางเข้านะครับ ก่อนจะเข้ามาเราก็รับบัตรคิวนะครับไม่ทราบว่าเป็นบัตรคิวอะไรนะครับ หมายเลขนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดไหว้นะครับ จะซื้อก่อนที่จะเข้าคำชะโนด ที่สามสแกนใบหน้าอ๋อตรวจวัดจุดวัดอุณหภูมินะครับ ผ่านครับ ระหว่างเดินเข้าไปก็จะมีร้านค้าอยู่ ข้างข้างทางนะครับ ก็สำหรับ ท่านที่เข้ามาก็ สามารถมาเลือก ซื้อของฝาก กลับบ้านไปนะครับ
มีดูหมากพลูแล้วนะครับให้ครบองค์ประกอบในการกราบไหว้นะครับท่านได้มาบูชาเครื่องกราบไหว้อย่างน้อยๆท่านก็มีดอกไม้มาลัยพวงนะครับ
นี่ครับ ก็ที่สถานที่แห่งนี้ เขาไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปนะครับก็จะมีชั้นวางรองเท้าก่อนที่จะเข้าไปนะครับต้องถอดรองเท้านะครับ
ท่านที่ดูหมากพลูแล้วนะครับก็อย่าลืมองค์ประกอบนะครับ ท่านได้มาบูชาดอกไม้มาลัยพวง ดอกไม้มาลัยสดชุดละยี่สิบบาทเท่านั้น เชิญนะครับเรียนเชิญด้านนี้ก่อนนะครับ
ตรงนี้คือประตูทางเข้า เกาะคำชะโนดนะครับ นี่นะครับ ก็จะ เพิ่งมาครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นยังไงบอกไม่ถูกนะครับ ความใฝ่ฝันผมอยากจะมา ตั้งนานแล้ว ได้มีโอกาสครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะมา หยอดบัตรคิวเข้าตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่นะครับ ต้นคำชะโนดนะครับ พอเข้ามารู้สึกว่าร่มเย็นอากาศดีนะครับ เย็นเย็นนะครับ อากาศที่นี่ เย็นสบายหายใจสดชื่นนะครับ
ช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้น ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรจากท่านได้เลยนะครับ
พอเข้ามาเราก็จะมา เจอศาล พ่อปู่นะครับ แล้วก็แม่ย่านะครับ พ่อปริสุทโธแล้วก็แม่ย่าปทุมมานะครับ บริเวณแห่งนี้คือหน้าศาล พ่อปู่ศรีสุโธและ แม่ย่า ศรีปทุมมานะครับ นี่ก็จะมีคนมาสักการะ เยอะแยะเลยครับ อันนี้คือบรรยากาศทั่วไปในบริเวณข้างในนะครับ ก็จะมีต้น คำชะโนดเต็มไปหมดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปยังต้นมะเดื่อ ยักษ์นะครับ ก็จะมีทางเดินบริเวณโดยรอบนะครับ ตอนนี้ก็ รอบๆก็จะมีต้นมะเดื่อนะครับ ต้นมะเดื่อยักษ์ นะครับ ตรงบริเวณข้างนอกนู้นก็จะเป็นน้ำนะครับ โดยรอบ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเกาะนะ ซึ่งน้ำไม่เคยท่วมเลยนะครับ บริเวณนี้ ผมก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกนะครับ มาสัมผัสครั้งแรก กระรอกแทะลูกมะเดื่อแบบสบายใจเลย
สงสารไม่ดอก ไม่ใช่มันแตกลำแตกเหลือ
ถึง ยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็ทางออก ตรงนี้นะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บอกว่าห้ามโยนเหรียญใครไม่รู้โยนแบงค์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เราห้ามโยนเหรียญลงไปนะครับ แต่ยังมีโยนแบงค์ลงไป หลังจากที่เราไปข้างในมาแล้ว แล้วก็ เดินกลับครับ ตอนเดินออก
นี่ไงนี่นี่ นี่ เขาเรียกว่าเดนเพราะว่าทำไมถึงทำอย่างนี้เพราะเพราะว่าสร้างยังไงก็ไม่
นี่คือแดนแบ่งเขต อันนี้คือแดน สองฝั่ง
อะไร
อ่าแล้วครับแล้วเราก็
เพื่อยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ค่ะดอกไม้มาลัย
ออกมา ยัง
ยี่สิบบาท
เกาะคำชะโนดนะครับ
ตอนนี้มีตรงปู่แล้วนะครับ
นี่ครับ
ก่อนนะครับตรงจุดนี้เลย เข้ามาสอบถามได้เลยนะค สอบถามกับทางคณะกรรมการของเราได้เลย
หลังจากที่เราไหว้ พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับเสร็จแล้วเราก็ออกมาข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราจะได้เดินทางไปยัง สะพานมิตรภาพไทยลาวจังหวัดหนองคายนะครับ ไหนๆก็มาละก็แวะไปสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โหประทับใจครับที่ได้มา คำชะโนดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโชคลาภหรือว่า อาจจะได้มาอีกสักอีกอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าวันนี้เป็นวันหยุดที่เป็นโอกาสดีมากที่ได้แวะมานะครับ ยังไงก็ขอเรียนเชิญเชิญทุกท่านนะครับที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะเข้ามาสักการะได้นะครับที่คำชะโนดนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ